สวัสดีจ้ามื้อนี้นะสิมาติดแตรลมจ้าเพราะว่าเอาออกเอาออกเมื่อกี้นี่ไปขนส่งมาค่ะ ก็เลยเอาออก ถ้าบ่เอาออกเขาก็สิบ่ให้ผ่าน ที่ติดเพราะหยัง เวลาผู้เฒ่าขี่รถออกนำทางมาเพิ่นบ่เบิ่งรถเพิ่นบ่ได้ยินเสียงจ้าก็ต้องมาติดจะพามาเบิ่งเลยจ้าว่าน่าสิติดแบบใดมาเบิ่งกันได้เลยค่ะ
เสียงรถปลาทูแหม คนกำลังถ่ายคลิป
เขากำลังถ่ายคลิปเสียงรถบรรทุกพอดี ตามนี่ เหยียบเขาปุ๊บ ตอนนี้ก็สิติดนี่ มันบ่เกินความสามารถแน่นดอกคันสิเฮ็ด ติดเพราะหยัง เพราะว่าอยากให้ผู้เฒ่าได้ยินไหมค่ะ ถ้าบ่ติด เวลาบีบเพิ่นบ่หลีกรถเลย เวลามันขี่รถออกจากซอยมา ต้องบีบไล่ ติดง่ายๆบ่ต้องไปจ้างติดบัดนี้พอเห็นวิธีติดมาแล้ว พอละก่อนที่จะติดนี่พี่เอียวลันทุงมาติดให้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มันติดบ่ยากดอก ผู้ใดอยากเห็นเจแนนบีบแก่สามซ่าให้ขอมาได้เลยเลยค่ะ เดี๋ยวแนนลั่นเซิร์ฟเซิร์ฟให้ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้เจแนนหินสวยไส้งามนะเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ